สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่องทอทหารหากินแบบบ้านนอกนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาพาเฮ็ดแบบว่าเบ็ดที่เฮ็ดจากขวดน้ำเหลือใช้นะครับ เพราะว่าเห็นอยู่บ้านขวดน้ำมันเหลือหลายนะครับ ก็เลยหยิบมาทดลองเบิ่งนะครับ อุปกรณ์ง่ายๆก็คือมีขวดน้ำกับเบ็ดกับด้ายนะครับ วิธีเอาใส่ก็ยัดยัดยัดอันนี้ใส่ปากรูขวดน้ำครับ พอยัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาฝากวดน้ำมาปิดครับ ปิดแบบเราก็ปิดให้มันแน่นๆเลยครับ พอปิดแน่นเราลองดึงเบิ่งดึงจั่งใดก็บ่หลุดครับ ตอนนี้เราก็เฮ็ดวิธี อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เฮ็ดวิธีเก็บเชือกเก็บหยังเราก็ม้วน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 เชือกไว้กับฝากวดน้ำครับ ม้วนม้วนม้วนเสร็จ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าขวดน้ำอยู่บ้านมันหลายครับ มันเหลือหลายเราก็ลองประดิษฐ์หยังมาหาใส่เบิ่งครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับบ่พอฮอดนาทีหนึ่ง นี่หลังจากผมเฮ็ดแล้วนี่ ผมก็เฮ็ดเสร็จแล้วหกหลัง ผมว่าสิเอาไปลองใส่แถวห้วยบ้านเจ้าของครับ มาลุ้นมาชมนำกันเด้อครับว่ามื้ออื่นสิได้หลายได้น้อยครับ นี่นะครับก็มาฮอดหมายที่ว่าสิมาใส่เบ็ดทดลองเบ็ดกวดของเรานะครับ มีอยู่หกหลังครับ ผมว่าสิใส่เลาะฝั่งว่าสิใส่เลาะฝั่งให้เลียบฝั่งไปจั่งซี้ครับ คิดว่าแบบปลาข่อปลาหยังมันน่าสิอยู่ในหญ้าในหยังน้ำมืดตื้นที่ยามกลางคืนนะครับ ไปครับลองไปใส่กันครับ นี่นะครับเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อยนะครับเหยื่อไส้เดือนครับ เฮ็ดง่ายๆครับเบ็ดกวดแบบกวดเหลือใส่เหลือหยังเรา ไปครับไปลองครับมันสิหมานบ่ นี่ครับหลังจากใส่แล้วหลังหนึ่งหลังที่สองเราก็สิมาใส่เฉียงกันออกมานี่ครับผมว่าสิเว้นระยะกันจักหม้องละสิบเมตรสิบเมตรนะครับ แหวกใส่หม้องหญ้าหม้องนี้ครับ นี่นะครับหลังที่สองต่อไปเราสิไปใส่หลังที่สามสี่ สามสี่ห้าหกมันสิลั่นไปเลยนะครับ สิแหวกใส่แถวหญ้าแถวนี้ครับ คิดว่ายามมื้อคืนปลาข่อน่าสิแบบว่า ขึ้นมาทางฝั่งจั่งซี้นะครับ มาหากินในน้ำตื้นยามมื้อคืนครับ ว่าสิแหวกใส่หม้องนี้จักหลังครับ นี่ครับหลังนี้ผมว่าสิมาหยอดไว้อยู่หม้องน้ำมันเลิกๆสีเลิกๆนิดนึงนะครับ มาครับหลังสุดท้ายครับบัดนี้ นี่ครับหลังสุดท้ายใส่ซ่องนี้ครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้ผมสิมาย่อนไว้ลึกๆแหน่นิดนึงครับ เพราะว่าบางเทื่อ กันพวกปลาหยัง แต่ข้อดีอันหนึ่งที่ว่าใส่เบ็ดกวดน้ำนะครับ มันสิสามารถใส่หม้องลึกๆได้มันสิบ่ได้จำกัดด้วย การเสียบคันเบ็ดนะเพราะว่าคันเบ็ดนี่มันใส่ได้หม้องตื้นๆครับ ก็คือว่าพวกนี้เราสามารถเอาไปหย่อนเอาไปหย่อนไว้ในตอในหยังได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศแถวบ้านนอกบ้านนาเรา มื้ออื่น จึงมาลุ้นนำกันครับว่ามันสิติดบ่ เบ็ด เฮ็ดจาก ขวดน้ำเหลือใช้ของเรานี่ครับ ไปครับลุ้นกันมื้ออื่นครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ฮอดยามเช้าแล้วครับ ไปไปลุ้นกันครับ เบ็ดขวดประดิษฐ์นะครับ เอาครับหลังแรกของเราครับ หลังแรกบ่ถือครับ หลังที่สองครับบัดนี้ หลังที่สองก็บ่ถือครับ เอาหลังที่สามครับบัดนี้ ขวดคือย้อนลงสีนะครับบัดนี้ มันเมียนหรือบ่ครับนี่ โอ้ ได้เอียนครับ โอ้ได้ผลครับกวดลอยน้ำครับ โอ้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  เอารุ่นหลังต่อไปครับ หลังหลังที่สี่ครับนี่ ได้เนาะ หลังที่สี่บ่ถือครับ เอาครับลุ้นกันต่อไปครับ ได้เนาะหลังนี้ หลังที่ห้าเงียบเนาะบัดนี้ เบิ่งครับ บ่ถือครับหลังที่ห้า หลังต่อไปครับ หลังสุดท้ายครับ เป็นได้เนาะหลังสุดท้ายเนาะ หลังสุดท้ายก็บ่ถือครับ เอาครับสรุปผลงานเบ็ดกวนของเรามื้อนี้นะครับ ผิดคาดครับบ่ได้สิได้ปลาคอ ได้ปลาไหลครับ ได้เอียนบ้านเฮาครับ เอาถือว่ามื้อนี้ก็ แล้วเช้าแล้วง่ายไหมครับ ถือว่าได้ผลนะครับลองไปเฮ็ดไปใส่กันเบิ่งครับเบ็ดขวด ขวดเหลือใส่อยู่บ้านเฮาครับเหลือหลายก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากช่อง ทอทหารหากินแบบบ้านนอกเด้อครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ เอาครับไปพ้อกัน อี พี หน้าครับ